เอาละไปตากผ้าก่อน
จะไปตากทำไมกลางคืนนะตัว
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เจ็บไหม
โอ๊ย
เจ็บไหม
เจ็บ มียังไง มียังไง
ดูลูกไหม อะไรอ่ะ เจ็บไหม เจ็บแล้วก็ ปากกาตกไม่เป็นไรตัวเจ็บเยอะไหม
อืมเดี๋ยว
อืม ไหนดูนะ
สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง pondday and Nonny นะครับทุกคนทุกคนฮะวันนี้นะครับเป็นวันหยุดของพี่อานนท์นะฮะก็ตอนนี้พี่อานนท์นะฮะกำลังแบบอาบน้ำอยู่ข้างบนนะฮะฟิลแมว <laughs> ไม่สนใจนะฮะวันนี้นะทุกคนเป็นวันหยุดของพี่อานนท์ใช่ไหมปอนก็แบบอยากจะทำอะไรที่มันแบบสนุกสนุกแกล้งพี่อานนท์นะฮะเพราะว่าปอนไม่ได้ทำคลิปแกล้งพี่อานนท์มาประมาณ โอ้หกเจ็ดคลิปนะทุกคนรวมๆแล้วก็เกือบสองอาทิตย์คลิปนี้นะฮะถ้าทุกคนอยากรู้ว่าปอนจะมาแกล้งพี่อานนท์ยังไงนะฮะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะเพื่อที่ทุกคนจะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครนะครับคือตอนนี้ทุกคนเกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะฮะก็ถึงเวลานอนของปอนนั่นแหละแต่แบบเพิ่งนึกขึ้นได้นะฮะว่าอยากจะทำคลิปอะไรสนุกสนุกเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะครับปอนจะมาแกล้งพี่อานนท์ในการที่ปอนจะแกล้งเกิดอุบัติเหตุนะฮะเดี๋ยวปอนนะฮะจะแกล้งทำเป็นแบบซักผ้าเนาะแล้วก็เอาผ้าไปตากโอเคไหมคือแบบคนบ้าอะไรจะมาตากผ้าตอนเที่ยงคืนนะฮะเออไม่รู้จะโป๊ะแตกหรือเปล่าเนาะทุกคนแกล้งถือตะกร้าผ้ามาใช่ปะแล้วก็หกล้มนะก็ไม่รู้จะหกล้มตรงไหนนะฮะทุกคนก็แล้วแต่สถานการณ์พาไปนะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวสักพักพี่อานนท์ก็จะอาบน้ำเสร็จแล้วก็ลงมาแล้วนะฮะเดี๋ยวปอนต้องรีบไปหาที่ซ่อนกล้องก่อนนะทุกคน
ดี
อะไร
รีบตามมานะ โอ้ย
แล้วพี่อยู่ไหนอ่ะ
มันคือไปไหน
แล้วพี่อยู่ไหน
ไม่รู้ ข้างล่างไม่มีนะกาแฟอยู่นี่
อ๋อ
กาแฟอยู่ห้อง
แป๊บนึงเดี๋ยวเขาไปตากผ้าก่อน
กาแฟไม่ให้เขาอุ้มมา กาแฟ น้อยกาแฟไม่ให้พ่ออุ้ม ขึ้นมานี่เร็ว มานี่เร็ว
มียังไง มียังไง
ดูลูกไหม อะไรอ่ะ เจ็บไหม เจ็บแล้วก็
อะไรอ่ะ
ปากกาตกไม่เป็นไรตัวเจ็บเยอะไหม
อื เดียว
อืม ไหนดูหน่อย
อืมเดียว
อืม ไหนดูหน่อย
อืม ไปตากผ้าเนี่ย ไปตากผ้าเนี่ย เห็นแล้วไหม
ง่วงทำไมไม่นอนอ่ะ เขาไปตักให้นะ
ไม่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 เขาทำเอง
หืม
ไม่เดี๋ยวเขาทำเอง
ทำเองไหนเขาตักให้
ไม่ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยอะไรล่ะตัวเจ็บอ่ะไม่เจ็บเหรอ
ปล่อย
ไม่เจ็บใช่ไหม
สบายมากสบายสบาย
มั่นใจนะ
เออ
มั่นใจ
เออ
ไม่เจ็บจริงนะ
ใช่
กระโดดตบให้ดูเลย
บ้า
<laughs> เออ กินน้ำ
เบียวน้ำเขียวให้เขาด้วย โอ้ยเจ็บอ่ะ
ไหนว่าไม่เจ็บไง ไหนตัวว่าไม่เจ็บไม่ใช่เหรอ ฮะ
ก็ตอนนี้มันเจ็บแล้วอ่ะ
ไหนดูหน่อย ไอ้ดีสิ
มันไม่เห็นหรอก
ไม่เจ็บใช่ไหม
อืม เดี๋ยวก็หาย
โอ้กินแล้ว
เดี๋ยว อืม โอ้ย มันน้อยนี่
ฟิวมาหาพ่อเนี่ย
ร้อนอ่ะพี่
หืม
ร้อนอ่ะ
ก็ร้อนนะสินั่งพักก่อนสิ
เดี๋ยวเขาต้องไปตากผ้าเดี๋ยวผ้าเหม็นเนี่ย เหนื่อยว่ะ
เหรอ เดี๋ยวเขาตากแห้งไว้นั่นแหละ
เออ ไม่เดี๋ยวเขาตากเอง อืม อืม แข็ง
ไม่อร่อยเหร
อืม จืดอ่ะ มันทำอะไรอ่ะ
น่าทำอะไร น่าจะนั่งดูรูป
เอาแล้วไปตากผ้าก่อน
ตากผ้าเหรอ
อืม
จะไปตากทำไมกลางคืนนะตัว
มันไม่แห้งไงพรุ่งนี้เช้าจะได้แห้งเลยไง
โอ้ยมันก็เหม็นอับดิ
ก็ทำไงอ่ะก็เพิ่งซักอ่ะ
ทำไมซักกลางคืนเนี่ย
ไม่ซักเองล่ะ ไปให้ใช้เขาซักทำไม
อ๋อ
ไม่ทำละ
ขึ้นเสียงทำไมเดี๋ยวเขาจะตากให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาซักเอง
กินก่อนเดี๋ยวตากให้
อ่ะเขาตัวเขากินอย่างนี้
ก็เอานี่ออกไปก่อนไง
อืม
น่า
ทำไม อุ้ย ดูเก้าอี้เขาดิ
ทำไม กาฟิวขวดเหรอ
อืม
ตัวดื้อเลยนะ
แล้ว โอ๊ย โอ๊ย หนี
เจ็บไหม
โอ๊ย
เจ็บไหม
เจ็บ
อืม
อืม
ไม่ต้องตากแล้วผ้า
โอ๊ยเจ็บอ่ะ
ไม่ต้องตากผ้าแล้วเจ็บสองรอบแล้วเนี่ย
อืม อืม
มันสองรอบแล้วบอกต้องตากแล้วผ้า
อืม
นี่เขาจะตากให้
อืม
เดี๋ยวเขาจะตากให้นะ
โอ๊ย อืมก่อน
อะไร ก็เดี๋ยวเขาจะตากให้
ตีนเขาตีนเขา
อืม
โอ๊ย
กระดูกหักหรือเปล่าเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บอ่ะ
ไปหาหมอไหมเอ็กซเรย์ดู
โอ๊ยเจ็บอ่ะ ดูมือด้วย แดงเลยอ่ะ ไม่ฝ่ามือนี่ไง
พอแล้ว
เป็นแฟนภาษาอะไรเนี่ยไม่ดูแลเขาเลย
เขาจะตากให้
โอ๊ย
แกล้งเขาใช่ไหม
เขาไม่ได้แกล้ง
ล้มจริงหรือล้มทิพย์
ล้มจริง
ล้มจริงหรือล้มทิพย์
ล้มจริง
โกหกไม่เชื่อ
ล้มจริง
โกหกหรือเปล่า
แล้วแบบ
ว่าแล้วไม่เจ็บอะไรเลย
ไม่เจ็บที่ไหนดูดูมือเขา ดู
ดู
ทำไมจะไม่เจ็บ
<laughs> ลุกได้ไวมาก โกหกเนี่ย
พาไปเก็บด้วย
เอาออกมาทำไมเนี่ย ฮะเอาออกมาทำไม
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ออกมาทำไม
อ๋อแกล้งตัวไง
ไม่มีอะไรแกล้งแล้วเนาะ แกล้งล้มแบบ
เขาเจ็บจริงนะเนี่ย
น่าตอแหลมาก
เจ็บจริงนะเนี่ย
เจ็บจริงไม่ดูแลจริงละ เอาไปเก็บด้วยเอาออกมาเล่นทำไมเสื้อผ้าเนี่ย
อืม
เอาไปเก็บ
ไม่
ไม่เอา หาทำไม่มีอะไรเล่นหรอก
ก็ตัวหลับทั้งวันอ่ะเขาก็เหงาเพิ่งตื่นไหมล่ะ
แล้วตื่นมา
แล้วเขาจะทำอะไรทั้งวัน
มันบอก
เขาหาเรื่องแกล้งตัวดิ เนี่ย
โลประกันไม่จ่ายด้วย
ทุกคนดูมือมา โอ้ยเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าเขาแกล้งอีกเพราะว่ามันแดงจริงๆเนี่ย
อืม
เนี่ยทุกคนดูผมใหม่พี่อานนท์หันข้างเลยหันข้าง เป็นผมทรงพระเอกไม่ใช่เป็นคุณอาเรื่อง Move to Heaven นะฮะทุกคนใครที่ไม่ดูปอนใส่ตรงนี้ให้ Move to Heaven เก็บด้วยเก็บผ้าด้วยนะ ใครบอกให้ตัวมาเล่นเก็บด้วย
เออกำลังหอมแก้ว
นี่ฟิว
ไป
ทุกคนกาฟิลมี Instagram นะฮะ มี Instagram กาฟิลโอ้ย ไม่ อ้ายหำ อ้ายหำแมวว่าเยอะนิ่งเลยจ้ะอืมอืม
เนี่ยนะครับทุกคนเอาของอะไรไม่รู้มาเล่นนะต้องเก็บนะทุกคน ดูอุ้มกาฟิลขึ้นไปบนบ้านแล้วแล้วก็ไม่เอาผ้าไปด้วยนะครับเก็บของก่อนนะครับยังไงคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย
โอ้ย ตกบันได